อ่าบายดีพี่น้องทักทายกันอีกเช่นเคยสำหรับมื้อนี้ พอดีมื้อนี้ได้ขี้หมื่อควงท่อห้ามาใหม่พี่น้องตัวนี้เป็น ขี้หมื่อควงท่อห้า จากค่ายยักษ์ใหญ่ภูมิรินทร์สิงห์วังสาย อ่าพี่น้องขุดต้นใหม่เพิ่นไปพอกันเพิ่นเลยเอามาฝากอีกแล้วครับท่านประมาณ สามสี่ กิโลเนี่ย ก็เลยสิมาทำการปรุงขี้หมื่อควงท่อห้า เฮ็ดเป็นสูตรมัดเด็ดของบั้งไฟกาบกล้วย โดยสูตรที่จะใส่ ก็คือใส่ขี้หมื่อควงหนึ่งกิโล ผสมมาดประมาณขีด นี่คือมาดกำมะถันซัลเฟต นี่ประมาณขีดน้อยๆแล้วแต่ทำการตักออกมาเรียบร้อยทำการตวงถุงละหนึ่งกิโล ตัวนี้เป็นหมื่อควงท่อห้าย่ำตัวนี้เป็นขี้เกียจเด้อบ่เป็นปุ๋ย นั่น ตัก มาตรฐานการตวง หนึ่งโล นี่ มาด ใส่เข้าไปกำมะถันซัลเฟต ขีดขีดครึ่ง ขีดน้อยๆแล้วแต่ตัวนี้มันจะใส่ขีดหนึ่งแหละแต่มันตัก ตักเพื่อตักหลายก็เลยขันเทออก ทำการเทผสมกัน มาด มาเติมลงไป หลังจากนั้นก็ใส่มือโคเลโคเล แปลเองเด้อพี่น้องผู้ใดเป็นคนไทยคำว่าโคเลโคเลคือหยัง <laughs> นี่ เอาคนให้มันเข้ากัน โคเลโคเลโคเลหรือภาษาไทยว่าโครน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  <laughs> เดี๋ยวสิไปจุดให้เบิ่ง ระหว่างตัวที่บ่ทันได้ใส่มาดบ่ทันตำกับตัวที่เอามาผสมมาดแล้วบ่ทันตำสิเป็นจังไดตัวนี้คือ ขี้มือที่ผสมใส่มาดบ่ได้ตำตัวนี้คือขี้มือเดิมๆที่ควงออกมา ตัวนี้คือมือควงเดิมๆ นี่ ที่อยู่ประมาณนี้นี่คือขี้เกียจที่ควงออกมาจากละอองไฟท่อห้า ตัวนี้คือมาดที่ทำการผสม หนึ่งกิโลต่อหนึ่งขีด บ่ทันได้ตำเด้อนี่ เป็นยังไงบ้างนี่ ตัวนี้แค่ผสมกันภายนอกซื่อๆ อ่า นี่คือใส่มาด ส่ำนี้ก็พอเฮ็ดได้อยู่ แต่ว่าเราจะเพิ่มความเร็วขึ้นไปอีกจึงจะทำการตำหนึ่ง แล้วก็เติมน้ำลงไปส่วนผสมอีกน้ำเปล่าอีกหนึ่งขีดเพื่อเพิ่มในการ ให้ขี้มือ มาด เวลาตำมันเข้ากันดี ก็ต้องใส่น้ำลงไปอีกหนึ่งขีด เทลงไป ทำการผสมคนคนคนแล้วก็คนเลยคนเลยคนเลย อีกเหมือนเดิม คนคนใส่มือคนเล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  แล้วก็ทำการ เทลงไปในครก แล้วก็จัดการตำเลยบัดนี้ ตำประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที หลังจากเราได้ทำการตำผ่านไปประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เห็นว่ามาดหายไป นี่คือลักษณะอาการที่ใส่น้ำหลาย น้ำประมาณมันฉีดกว่าๆนะเวลาตำมันจะเป็นก้อนแนวนี้ ซึ่งมันจะเป็นอุปสรรคในการที่เราจะเอาไปห่อนใส่ไฟกระแยงเลย จะต้องเอาไปตากแดดให้มัน สิมังๆจักหน่อยจังทำการบด มันจะห่อนยากนะถ้ามันเปียกแนวนี้นี่ มันจะบ่เป็น คือมันจะบ่รอดแพกกระแยง ถ้ามีแพกกระแยงที่มันมีขอบมีหยังก็สามารถห่อนได้เดี๋ยวสิไปจูดให้เบิ่ง ตำประมาณสิบห้านาที เมื่อยบ่ไหวโอ้ อยู่หลายแล้วเมียพี่น้องเลยแห้งตก <laughs> กำลังตก นี่ก็คือยังเปียกๆอยู่เลยนี่ นี่ เปียกๆอยู่เลย เดี๋ยวสิจูดให้เบิ่งสิเป็นจังได ตัวนี้เป็นขี้เกียจเด้อบ่เป็นปุ๋ยนี่แหละ จะเห็นว่าขนาดเปียกๆนี่ยัง ยังแห้งขนาดนี้อยู่ ขึ้นเปียกแห้งอะนะ สำหรับคนที่ถามว่าตำขี้มือแล้วเวลาจูดมันเป็นน้ำเป็นหยังอ่ะ อาทีหนึ่งขี้มือยังมันแห้งก็ไปลองบ่จักอะนะ แต่ว่าถ้าขี้มือเฮาตำแล้วเอาไปตากแดดมาจูดเบิ่งมันจะบ่ค่อยเป็นน้ำหรอก มันจะไหม้ฟูไปนะ เดี๋ยวตากแดดจะมาลองกันอีกทีนึงสิเป็นจังได แดดแห้งแล้วพอดีพี่น้องมาเนี่ยหมู่บ้านนี่กำลังเอาออกจากคกเมื่อวานนี่พอดี ฝนใหญ่มากเลยบ่ <laughs> ถ่ายทำตอนเอามาตากตั้งที่มันเปียกๆกันนะแต่เอามาตากแดดไว้สักพักหนึ่งให้มันหมังแล้วก็ให้มันแห้งจักหน่อยจังได้เอาไปตำใส่ครกแหละจังเอามาห่อนใส่แพรกระแยง แล้วก็จังเอามาตากแดดนะตัวนี้แห้งแล้ว นี่ เห็นว่ามันสิเป็นเม็ดหมอดจักหน่อยถ้ามันสุ่มๆนะ เอามาห่อนใส่แพรกระแยงจะเป็นเม็ดหมอด เดี๋ยวสิไปจูดให้เบิ่งว่าสิเป็นจังไดตัวนี้คือมือควงท่อห้า เอามาใส่หมาดแล้วก็ตำนะว่ามันสิเร็วส่ำใด ตัวนี้ที่ตำประมาณสิบห้านาทีนะ ตัวนี้สองถาดนี่จะใส่น้ำหลาย ที่อยู่ ในครกนะแต่ว่าตัวนี้มันได้ตำอีกต่างหากตัวนี้บ่ได้ใส่น้ำหลาย จะเห็นว่ามันจะยังมีส่วนผสมของหมาดอยู่ โอ้โหว่าสองตัวนี่ตัวใดสีแห้งกว่ากันระหว่างตัวนั้นกับตัวนี้นะเดี๋ยวสิไปลองให้เบิ่งพี่น้องบัดนี้ มาเบิ่งกันบาดนี้ถึงบทลองกันแล้วบาดนี้พี่น้องหลังจากแห้งแล้วเป็นขี้หมื่อควงท่อห้าตำใส่มาด สิเปรียบเทียบกันให้เบิ่ง ตัวนี้ตำใส่น้ำไหลเปียกๆนี่ตัวนี้ใส่น้ำไหลเปียกๆที่อยู่ในคลิปนั่นแหละนี่ตัวนี้เอาออกก่อน เดี๋ยวมันสิวืบใส่ขนตา ตัวนี้ก็ ตำใส่มาดแต่ว่าใส่น้ำอยู่ประมาณ ห้าขีดเออซ้ำอยู่ประมาณเครื่องขีดนี่กิโลหนึ่งใส่เครื่องขีดคือมันบ่ได้เปียกคือจังตัวที่อยู่ในคลิปนะตัวนี้เปียกหลายตัวนี้เปียกหน่อย ตัวนี้คือตัวปั่นเอาซื่อๆนี่ เดี๋ยวนี่เป็นตัวปั่น ตัวปั่นซื่อๆนี่ เบิ่งให้เป็นจังได ตัวนี้คือตัวปั่นซื่อๆ เอ้ย บาดนี้มาเบิ่งตัว ตำบาดนี้ ตัวนี้เป็นตัวตำ เห็นบ่ล่ะบางหันว่ามันควนใส่คุ้มตาบ่ <laughs> จูดยามได้มันควรมาหาตั้งแต่กล่องนี่ห้ามันนี่ก็ได้ จะเห็นบ่เห็นดอกพี่น้องเบิ่งเอา ตัวนี้เป็นตัวต่ำเลยเด้อแต่ว่าใส่น้ำหน่อยเดี๋ยวเบิ่งทิศทางลมกันไหมเนาะ จูดยามได้ให้เห็นกันชัดๆตัวเนาะ มันละ จอบแต่สิมาควนใส่ มันเป็นจังไดกูเด้อ ยั่วมันเป็นจังไดกูเด้อเนาะห่วยมันบ่ควรไปทางพุ่นเด้อนี่ นายไฟต่ำมาซะเนาะ <laughs> เบิ่งมานี่ตัวนี้คือใส่น้ำหน่อย แนมท่านบ่ล่ะพี่น้องตัวนี้ใส่น้ำหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวมึงอีกตัวนึงบาดนี่ ตัวนี้ใส่น้ำหลายบาดนี่ ตัวนี้ใส่น้ำหลายตัวที่อยู่ในคลิปน่ะตัวที่มันเปียกๆน่ะ คลิปมันคุ้นตาไปยังไง <laughs> ตัวนี้ใส่น้ำหลายด้วยนี่เด้อเปียกๆ เป็นยังไง <laughs> เบิ่งผลงานบาดนี่ เกี่ยงเก่า เกี่ยงเก่า ตัวนี้ใส่น้ำหน่อย จะเหลือว่ามัน ไม่นายเนาะมันสิซื้อขากล่องคือเขาไว้ดีบ่ บางคนว่าซื้อขากล่องในคู่บ่าว <laughs> นี่ใส่น้ำหน่อย นี่ใส่น้ำหลาย ตัวนี้ปั้นเอา ดูลักษณะการแล้วก็ จะสูสีกันอยู่นะ ตัวนี้ที่มันเร็วนี่คือขี้มือมันอยากเป็นเป็นเม็ดคล้ายๆดินทรายนะ แต่ถ้าเอาใส่เครื่องปั้นแล้วมันจะละเอียดเป็นแป้งแบบนี้ความเร็วก็จะลดลงอาจจะซ้ำซ้ำกันกับตัวนี้นะ เดี๋ยวจังสิไปลองปั้นให้เบิ่งในคลิปหน้า สองอันนี้สูสีตัวนี้ตำประมาณสิบห้านาทีนะสองอันนี้ ใส่น้ำหลายตัวนี้ใส่น้ำหน่อย อ่ะเบิ่งกันพี่น้อง นี่คือมือข่วงทอหา ตำใส่มาด สิออกมาลักษณะแบบนี้ ปั่นก็อยู่ประมาณนี้ตำ เยี่ยม <laughs> ที่รี่อย่างเดียวสูตรนี้ <laughs>